คืนนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่มันคือเกมที่โชว์สมองแท็กติกของเอนโซ มาเรสกาเหนืออาร์เน่สล็อต เชลซีมาในระบบ สี่ สาม สาม ที่ยืดหยุ่นเป็น สาม สอง ห้า เวลาได้บอล มาโลกุสโตขยับเข้ากลางเป็น invert fullback ส่วนคูคูเรยาเติมสูงทางซ้าย เปิดพื้นที่ให้ปีกอย่างเอสเตวาโยดึงแนวรับออก ขณะที่ลิเวอร์พูลของอาร์เน่สล็อตใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง แต่แดนกลางหลวมทำให้เชลซีเจาะได้ต่อเนื่อง เจ้าบ้านเพรสสูงตั้งแต่แดนบน บีบให้โกนาเต้กับเคอร์เคสออกบอลพลาดหลายจังหวะ เกมรุกเน้น overload ฝั่งซ้าย เอนโซ คูคูเรยา ไกเซโด คือแกนสำคัญ ประตูแรกมาจากการต่อบอล ห้า จังหวะ ก่อนไกเซโดซัดนอกกรอบตรงตาข่าย ก่อนปิดกล่องด้วยจังหวะครองบอล สิบสี่ จังหวะกว่า ยี่สิบ วินาที คูคูเรยาเปิดเหรียญให้เอสเตวาโย ยิงจ่อ สองหนึ่ง โกล ค่ำคืนนี้ แท็กติกของมาเรสกาได้คำตอบทั้งหมดที่เดอะบริดจ์